คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมนอกรอบครั้งที่ 5/2568 สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วันนี้เมื่อเวลา 09 นาฬิกา 30 นาที คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานีหรือกทจ. นำโดยนายอิทธิศักดิ์ แฝงพงษ์ รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานีชุดที่ 5 เดินทางมาเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่ 5/2568 พร้อมด้วย นายทวีชัย อารัมสัจจากูล ผู้ช่วยเลขานุการ ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล สำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี การประชุมในครั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่ติดตามสอดส่องงบพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2569 และเตรียมข้อมูลการแบ่งโครงการของแต่ละกลุ่มในการลงพื้นที่ เพื่อนำเสนอในการประชุมประจำปีงบประมาณ 2569 ในการเดินทางลงพื้นที่ปฏิบัติราชการของผู้ตรวจราชการเขตตรวจราชการที่ 14 ในเดือนธันวาคม 2568 ในการประชุมครั้งนี้มีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานจังหวัดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี สมพงษ์ อนุวรรณรายงาน